ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องหน้าแตกและเรื่องมงคลครับเพราะจะพาไปชมซาลาเปาหน้าแตกและขนมสาลี่ปลามงคลของร้านเปาบุญปังที่จังหวัดราชบุรีครับที่เห็นอยู่นี้นะครับคือขนมสาลี่ปลามงคลรูปทรงปลาคาร์ฟที่ดูสวยงามและซาลาเปาหน้าแตกไส้ฮ่องเต้ไส้กรอกหมูสับไข่เค็มและกุนเชียงหมูแดงของร้านเปาบุญปังร้านตั้งอยู่ที่ตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเจ้าของร้านคือพี่ยุ้ยที่จีบลูกซาลาเปาไม่ค่อยเก่งก็เลยคิดไอเดียแทนที่จะเอาไส้ไว้ข้างในซาลาเปาก็เลยผ่ากลางลูกซาลาเปาแล้วนำไส้ใส่ไว้ที่ด้านบนให้ลูกค้าเห็นกันไปเลยเรามาคุยกับพี่ยุ้ยกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ยุ้ยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่การชื่อยุยนะคะ ยุยรสพรนะคะ เป็นเจ้าของร้านเปาบุญปังนะคะ
ทำไมถึงเลือกทำขนมสาลี่เป็นรูปทรงปลาคาร์ฟครับ
ที่เป็นขนมสาลี่ปลาคาร์ฟนะคะ เพราะว่าช่วงยุ้ยจะทำขายแค่เฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีลูกค้าแบบว่าเอาไปเป็นชุดขันหมากที่เป็นความหมายของคนจีนก็คืออุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเฟื่องฟูร่ำรวยค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับใหญ่ขนาดไหนครับ
ไซส์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดประมาณสามปอนด์แล้วก็ลดหลั่นลงมานะคะ ก็จะมีแบบคู่ละห้าสิบบาท
นอกจากขนมสาลี่รูปปลาคาร์ฟแล้วนะครับพี่ยุ้ยยังทำซาลาเปาขายด้วยไส้อะไรครับที่พลาดไม่ได้
ฮ่องเต้ไส้กรอกนะคะ ตอนนี้เด็ดมาก แล้วก็ขายดีมาก อร่อยมาก แล้วก็จะมีหมูสับไข่เค็มนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ แป้งทั้งหอมช็อกโกแลตและทั้งนุ่ม กินแล้วละลายในปากเลยค่ะพี่กัน
ซาลาเปาหมูสับไข่เค็มเป็นซาลาเปาหน้าแตกทำไมต้องหน้าแตกด้วยครับ
สาเหตุที่เรียกว่าหน้าแตกก็คือช่วงนั้นนะคะ หนูลองทำใหม่ๆ แล้วหนูจีบซาลาเปาไม่เป็น จีบยังไงมันก็แตก ก็เลยลองผ่า แล้วก็เอาไส้หมูอะค่ะ หมูสับอะยัดใส่ลงไป แล้วก็โชว์หน้า แล้วก็มีไข่เค็มวางอยู่ตรงกลาง
และทราบมาว่าพี่ยุ้ยยังขายซาลาเปาแช่แข็งแบบขายส่งให้กับคนที่อยากเปิดร้านซาลาเปาด้วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ยุ้ยจะเน้นขายเป็นรูปแบบให้ลูกค้าเอาไปประกอบอาชีพเองด้วย แล้วก็เป็นแบบขายหน้าร้านด้วย homemade ด้วยค่ะ หนูก็เลยปรับให้มันเป็นสูตรที่ทุกอย่างนะคะ แช่แข็งออกมาเอามาทานก็ยังนุ่มเหมือนเดิม หรือใครที่แบบเอาไปประกอบอาชีพอะค่ะ แค่เอาออกมาจากตู้ฟรีซอะค่ะ แล้วก็มีแค่ซึ้งใบเล็กๆใบหนึ่งก็เป็นประกอบอาชีพได้ค่ะ
วิธีอุ่นซาลาเปาให้อร่อยเหมือนเดิมทำยังไงครับ
วิธีที่อุ่นทานให้แบบสดใหม่นะคะ ก็เอาเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ แล้วก็นึ่งในหม้อหุงข้าวก็ได้ หรือว่านึ่งในซึ้งค่ะใช้เวลาแค่ประมาณสิบนาทีค่ะ ก็จะได้ซาลาเปาที่นุ่มอร่อยเหมือนเดิมค่ะ
ใครที่ผ่านไปราชบุรีนะครับและอยากไปทานขนมสาลี่ปลามงคลนะฮะรวมถึงซาลาเปาหน้าแตกของพี่ยุ้ยเนี่ยต้องติดต่อยังไงครับ
ราชบุรีนะคะ ไม่ได้มีดีแค่โอ่งนะคะ ยังมีร้านซาลาเปานะคะ อยู่ที่ตำบลเจดีย์หักหมู่บ้านลานทองค่ะ มาไม่ได้นะคะ ติดต่อได้ที่เพจเปาบุญปังได้เลยค่ะพี่กัน
รับขนมสาลี่ซาลาเปา หรือเบอร์เราดีคะ หรือพนักงานเซเว่น